สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะบังเอิญไปเจอ ศัตรูนะคะ เข้ามาในบริเวณสวนเล็กๆที่หน้าบ้านนะคะ ไปเจอโดยที่แบบกำลังซนเลย แต่ว่าไม่รู้เขาขึ้นไปได้ยังไงกับต้นไม้ที่แบบ สำหรับตัวเขามันก็น่าจะสูงอยู่นะคะ แต่ว่า มันเป็นความแปลกที่พี่ตีเห็นแล้วก็สังเกตอยู่พักหนึ่งแล้วอะค่ะ ก็เลยอยากจะทำเป็นคลิปนะคะ เอาไว้ดูนะคะ เผื่อใครอยากจะดูด้วยนะคะ ก็เลยเดี๋ยวเอาอย่างนี้เดี๋ยวพาไปดูกันเลยดีกว่านะคะ เขากำลังปีนแล้วก็เลื้อยเลื้อยเลื้อยตัวม้วนตัวลุ้นว่าเขาจะตกลง ที่พื้นหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวพาไปดูค่ะ ไปดูกันเลยนะคะ เราจะกำจัดเขาดีไหม หรือว่าจะปล่อยให้เขากิน ดอกไม้ของเราต่อไปเรื่อยๆ หรือว่าเขามาทำอะไร เขากิน ยอดอ่อนใช่ไหมคะ ดูสิ รู้ตัวหรือเปล่าเนี่ยว่าเราแอบถ่ายอยู่ จะร่วงไหมเนาะ เขาขึ้นมาแบบบนยอดเลยอะ รู้ตัวด้วยนะเหมือนตัวเองจะร่วง ดูหนวดของเขาเห็นหรือเปล่าคะ เห็นหนวดไหมคะ นี่เราเพิ่งจะมาดูแบบใกล้ชิดมากขนาดนี้นะ เป็นครั้งแรกเลยนะคะเนี่ย เขาเดินแบบเรียบร้อยมาก คลิปนี้พามาดูความน่ารักของหอยทาก แต่หอยทากชนิดนี้ไม่รู้ว่าเป็นหอยทากอะไรนะคะ อยู่ถ้าเป็นที่บ้านต่างจังหวัดเนี่ย ที่สวนหลังบ้านนะจะเยอะนะคะ เขาจะแบบ มา ขึ้นต้นไม้ เหมือนเขาจะหนีน้ำอ่ะ แต่นี่คือเขาขึ้นมาผิดที่หรือเปล่า เดี๋ยวให้ดูหนวด จะไปไหน เจ้าจะไปไหน จะให้ดูว่าเขาขึ้นมาได้ยังไง เหมือนเขาจะร่วง เรามาลุ้นๆว่าหอยทากจะร่วงจากต้นไม้หรือเปล่านะคะ นี่พี่ตีไม่กล้าจับนะ เพิ่งจะเห็นว่าการเคลื่อนไหวของเขาเป็นแบบนี้ เราไม่เคยดูอยู่ใกล้ขนาดนี้เลยนะเนี่ย เป็นครั้งแรกเลย เหมือนเขาเห็นเราอ่ะ แล้วเขาก็จะแบบหลบๆหนีเราอ่ะ เอ๊ะ แต่เขาก็ไม่ได้กินยอดนะใช่ไหม เขาเหมือนจะหนีน้ำอ่ะ ใช่ไหมอ่ะ แต่ว่าเมื่อสักครู่ฝนตก เอา จะขึ้นมาทำไมเนี่ย จะร่วงไหม จะร่วงไหม สูงอยู่นะ เนี่ย ดูสิ สูงอยู่นะคะ ถ่ายใกล้มากไม่ได้ มาลุ้นกันว่าหอยทากจะร่วงจากต้นไม้หรือเปล่า หรือว่าเขาจะนอนที่นี่คืนนี้ ปีนมาได้ยังไง ไม่ตกแฮะ นี่เขาใช้วิธีแบบเลื้อยลง นี่นะคะ จากยอดบนนี้นะคะ เลื้อยลงมาข้างล่าง นี่ฉลาดนะ เขารู้ว่าเขาจะร่วงนะ นี่เก่งเหมือนกันนะเนี่ย ร่วงแล้วคงจะเจ็บอยู่เหมือนกัน แต่นี่คือคงจะเป็นหอยทากวัยรุ่น แล้วซนขึ้นมาบนยอดนะ คงมาผิดที่แล้วลูก นะคะ กลับบ้านนะคะ คงจะค่ำเลยอะค่ะ กว่าที่คุณจะลงถึง พื้นดินนะคะ ถ้าคุณไม่ร่วงลงมาก่อนนะคะ โอเคค่ะ